ดีค่ะ รวมรถมือสอง jk นำเสนอรถ Toyota soluna ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ คันนี้นะคะ มีชุดแต่งรอบคันค่ะทุกท่านดูรูปเบื้องต้นได้เลยนะคะ ไปตามนี้เลยค่ะ Toyota soluna รถยนต์ปี ศูนย์หนึ่ง ค่ะ รถพร้อมขับพร้อมใช้นะคะ ภาษีปี หกแปด ค่ะ วิ่งทางไกลได้สบายนะคะ เอกสารมีครบ ชมห้องเครื่องชมตัวรถกันก่อนได้เลยนะคะ เพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะ พวงมาลัยเป็น power ใส่พวงมาลัยแต่งค่ะ เบาะหุ้มมาใหม่นะคะ สภาพดีค่ะ ภายในหุ้มใหม่แผงประตูทำใหม่นะคะ กระจกขึ้นลงเป็นมือหมุนค่ะ ภาษีพรบปี หกแปด จัดทรงลงแม็กพร้อมของแต่งพอมีนะคะ ตามรูปเลยนะคะ สนใจรถคันนี้นะคะ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ รถอยู่ในอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ ท่านใดถูกใจหรือสนใจท่านติดต่อโทรคุยกันได้นะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิป แต่อย่างไรก็ควรเดินทางไปดูก่อนนะคะ ไปทดลองขับก่อนค่ะ ก่อนตัดสินใจด้วยตนเอง แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ